ไม่รู้จะรีวิวคาเฟ่หรือจะรีวิวคลินิกดี ก็รีวิวไปทั้งสองอย่างรวบควบกันเลยนะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่คาเฟ่ต้นหว้าคาเฟ่นะถนนสุขาภิบาล แล้วก็พอดีไปดูใน TikTok แล้วเราก็รู้สึกแบบ เอ้ย เรามีอาการแบบคันๆหูชอบแบบ ปั่นหูบริเวณข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ในความเป็นจริงเรื่องการปั่นหูก็ไม่ควรไม่ควรแบบ ปั่นแค่แบบเนี้ยไปปลายข้างนอกเงี้ยก็พอแล้วไม่ต้องปั่นอะไรเข้าไปลึกนะเพราะเข้าไปลึกแล้วขี้หูมันเยอะ มันก็จะลำบากต้องมาหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รีวิว คลินิกแพทย์ธีรพันธ์นะอยู่ติดกับ ร้านต้นหว้าคาเฟ่เลย จะไปจอดมาเอารถมาจอดที่คาเฟ่ตรงนี้ก็เดินไปก็ได้นะ มันติดกับร้านคาเฟ่เลยหรือว่าจะไปจอดข้างหลังตึกก็ได้มันจอดได้ทั้งสองที่ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันว่ารีวิวนั่นนี่นู่นเป็นยังไงนะ
ต้นหว้าคาเฟ่อยู่แถวถนนสุขาภิบาลสองนะคะ บรรยากาศร้านแบบใสๆใจ๋ๆเขาก็เพิ่งปรับปรุง พื้นที่ร้านใหม่นะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม เขาก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะ มุมนี้ก็เป็นมุมธรรมชาติน้ำตก ที่สวยงามมาถ่ายรูป ได้ ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบขายเครื่องดื่ม ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นขายอาหารอะไรเงี้ยนะ ก็นั่งชิลนั่งอะไรกันได้ เรทราคาก็จะเป็นประมาณนี้ที่สั่งก็เมนูนี้เลย พอเสร็จปุ๊บ คือเราก็เอารถไปจอดที่หลังร้านคาเฟ่ใช่ไหม เออ ก็ไปหาหมอที่คลินิก ข้างๆฝั่งซ้ายเนาะ ขนมเบเกอรี่เขาก็มีให้เราเลือกคัดสรรเยอะแยะมากมายนะ ดูก็น่ากินดี ช่องเราก็จะไม่เหมือนใครนะ ก็จะรีวิวห้องน้ำผู้หญิงด้วย ห้องน้ำเขาก็สะอาดดี ใสๆ ชิลๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจอดรถนะ ก็จอดได้มากกว่า สิบห้า คัน นอกจากตรงนี้แล้วข้างในก็มีที่จอดอีกนะ ที่จอดเยอะมาก สังเกตแบบป้ายพรบตัวใหญ่ๆเลยอะ จะอยู่แถวริมถนนเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าคลินิก คือมาคลินิกแบบว่าเข้าไปไม่ถึงสามนาที เสียไปสามร้อยห้าสิบบาท กับค่าแคะขี้หูและล้างหู ก่อนเข้าไปก็มัดผมซะหน่อยนะ หมอก็จะได้แงะหู ง่ายๆหน่อย สบายๆ ใสๆ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะทำคอนเทนต์อะไรแนวไหนเอาไว้รับชมกันในคลิปใหม่ๆแล้วกันนะจ๊ะท่านผู้ชม บุย